โหมา
มาทุกคน วันนี้มาให้พี่ออสสุ่มไอดีเกนชินให้นะครับ
ดู มันทำ อิจฉาตาร้อน เบื่อพวกดวงดีไอดีน้องจาไอดีน้องจานะ
รออยู่พี่ เราไม่มีการันตีด้วยอ่ะทั้งอาวุธทั้งตัวละครหูเต่าทั้งโอมาเป็น
เข้าสู่เกม
waifu เราเลยอ่ะทุกคน
พี่ต้องการน้ำแข็งไหมโอ้ตอนนี้ร้อนหนักมาก
เมื่อกี้กดอัดคลิปยังอ่ะ ออกโอเคอัดคลิปแล้ว
คือเห็นคนอื่นดวงดีอ่ะยังไม่หนักเท่าไอ้เคอร์ฉิงซาบะมันดวงดีเว้ย
เริ่มวัน
อุตส่าห์แบบแช่งแบบสุดๆแล้วอ่ะ
เริ่มวันเริ่มวัน
อยากให้มันเกลือแต่มันดวงดีเฉย
เริ่มวัน
เซ็ง
โห
มา
แชทฉันมา
ไอดีน้องจานะครับ หรือต้องเอาเพื่อนมาเสริมดวงนั่นสิเนาะ มาดูนะครับไอดีน้องจา น้องจาบอกว่าสุ่ม C0 ถ้าหลุดเลทไปโฮมาต่อเอาโอเค น้องเต่าเนาะ ขอให้ได้แล้วกัน โอเค เฮ้ย เดี๋ยว แก นี่พวกแกดูดดวงฉันไปหมดแล้วใช่ไหม
มีแต่เกลือ
ผมไม่โอเค
ไม่รู้
อะไรวะ10 โลออกเลย ไวเกินอ่ะ
มี 70แล้ว
เตรียมเพชรมาเยอะแยะ ใช้ทำไม ออกไวจังวะ เดี๋ยวจะแช่งให้หลุดให้หมดเลยเนี่ย
ใจเย็นพี่เพิ่งใจ
อะไรวะ ดูดดวงผมไปหมดแล้ว โอ้
ใจเย็นใจเย็นเอาแกผิดไม่เป็นไร
โอ้ my god
ตกใจตกใจ
พระเจ้าช่างรังแกผม
เฮ้ย
ได้ลัสด้วย
อ่า โอ้ยตีสอง
รุ่นเลดนะครับจะเอาไงต่อ แต่มาไวนะเว้ยไอ้แต่หลุดเลด10 โลมันคุ้มนะ คือแบบนี้ ไอการที่เราเปิดหลุดเลด10 โลอ่ะแปลว่าเรามีการันตีเลยเว้ยถ้าไปต่อคือได้ตัวละครโดยชัวร์ 100% จะเอาไงระหว่างจะเอาโฮมากับเอาตัวละคร
ไปบอกเขาก่อน
เอาไง ยังไงก็คุ้มหลุดเลดคุ้ม มันแค่10 โลเอง
ตัวไปพี่
หลุดเลด10 โลแรกเอง ยังไงก็คุ้ม
ไม่ โหมาไม่ต้อง ไม่นะ
ตัวไปโอเคตัวเนาะ มีการันตีอ่ะเอ้ยมันคุ้มนะเว้ยจ้า ก็คุ้มนะเว้ยหลุดเลท10 โลอ่ะมันไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วอ่ะ เหมือนแบบเหมือนได้แถมอ่ะมีการันตีและแถมตัว10 โลมา
ผมเปิดไปแล้ว70ไปพี่
ไปตัวไปเนาะ โฮมาไม่ต้องตัวโอเคโฮมาไม่ต้องเอาตัวไป
นอนอีก
โฮมาไม่ต้องตัวไป
ลองไว้ไอ้
หูเถ่าทำไมแปลกๆ <laughs> ถือดาบใหญ่นั่นสิเนาะ
อ่าอ่าเป็นไงวะอ่ะ
เนี่ยมีการันตีไงก็มาชัวร์ ชัวร์อยู่แล้ว คุ้มนะเว้ย
โอ้โห
คุ้มจะตาย
อ่ะแชทไหลอ่ะแชทไม่ไหล
เอาตัวไป อ่ะ30 โล ได้โทรมาด้วย เยี่ยม เหมือนดีลูกเป็นของแถมอ่ะ ผมเปิดไปแล้วพี่70อ๋อเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยโทรมาคูณสอง เฮ้ย
double โทมะ
อะไรเนี่ย
อ่ะมา ตัวไปคอยได้คอยได้ เฮ้ยมาเร็ว
เฮ้ยมาเร็ว
มาเร็วจ้า อันนี้มาเร็วอันนี้มาเร็ว ประมาณ50 โลเอง มาเร็วมากมาเร็วมาก
โฮมาต่อโฮมาต่อโฮมาต่อ
เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยมาเร็วคุ้มนะจ้า
เฮ้ยสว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 ย
มันห่างกับดีลูกแค่ประมาณแบบ 40 กว่าโลเองอะ
โฮมาต่อโฮมาต่อ
ไม่แย่นะไม่แย่นะ
กี่โลนะเมื่อกี้
พี่ว่าคุ้มนะ
หรอวะ
เนี่ยมีที่เหลือจาก็ไปเปิดตู้วุฒต่อก็ได้เนี่ย
เหลือ 25
เห็นปะอุ้ย40 โลเอง
เฮ้ยเออคุ้มว่ะ
40 โลเองจ้า
โฮมาต่อโฮมาต่อ
คือตอนแรกอ่ะมันมีอยู่65ใช่ไหม
อืม
65
ไม่ 85
เปิดไป40เอง คุ้มนะเว้ยไอ้นี่คือดวงดีนะ
85 ครับ 85 85ครับ
โหมาต่อเลยเอ้ยนี่ดวงดีดวงดี ดวงโคตรดีดวงโคตรดี เหมือนกับได้น้องเต่าแถมดีลุกอ่ะ
ห้า
คุ้มอยู่มาไวมาไว40 โลเอง
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวเราก็ได้น้องเต่ามาดีใจนะ
โหมาต่อ
เอาจริงตอนแรกอะคืออยากได้อาวุธมากกว่าน้องเต่านะแต่น้องเต่ามันเป็นไวฟูอ่ะมันร้อนอ่ะมันเลือดร้อน
ขอให้ได้แล้วกัน โอเค20 โล63 เมตรจะกดทุ่มหนึ่งขอพรหน่อยขอให้ได้ครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นฟาร์มแล้วมาเปิดนี้ต่ออ่ะ
ขอได้น้องเต่าครับ อันนี้แลกไหมอะแลกปะจ่ายแลกปะ ทุ่มหมดตัวเลยไหม คุ้มอยู่นะเว้ยอันนี้แลกยังอันนี้แลกยัง แลกแล้ว
หมดตัวเลยครับหมดตัวเลยครับ
แลกไหม8 โล อ๋อ85อ๋อเหรอโอเคคุ้มอยู่คุ้มอยู่
หมดตัวเลยครับ
ไปต่อไหมจ้าไปต่อไหม ถามหน่อยตอบแทนได้นะครับมันดองจำนวนตู้โลได้ไหมดองได้ครับ
ไปเลย
ดองได้ดองได้ พี่ถ้าสุ่มหมูเถา20ไปแล้วผมกลับมาสุ่มตู้ถาวร น้องภูเถา20 โลจะหายไปไม่หายครับแยกกันครับตู้แต่ละตู้แยกกัน
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
เลือกค่าชะตาเอาเฮ้ย โอ้ยโทษโทษโทษ เอาเลือกแล้วเลือกแล้ว
โอ้โห
อ๋อ
เกือบโอ้
เอ้ยลืมโทษโทษโทษ
ไอพี่ทำกูหลอน
หมดตัวเลยหมดตัวเลย กำเกือบลืมว่ะ โทษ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 
ทำผมหวั่นพี่
เห็นดวงดีเกินโอเคโอเคมา แลกหมดเลยโอเคเอาหมดเลยเอาหมดเลย
ไปให้สุดเลย
มีหมดแลกให้หมดจัดหมดอ่ะไป
รักนี้ต้องผูก
หรือไม่ก็ไปฟาร์มเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะก็ได้แล้ว
ใช่ผมฟาร์มอยู่แล้วพี่
เมื่อกี้เปิดไป20 โลแล้วนะ
จะใช้อำนาจเงินตามไม่ได้เดี๋ยวแม่ด่า
มีอีก10 โลนะแล้วทีนี้จาก็ไปฟาร์มเพิ่มนะ ก็เดี๋ยวมันกดไว้30 โลนะครับ
ครับผม
C0 อะไรนะ C2 จาก C0 โอเคยินดีด้วยครับ
ผมมาออกเถิดลูกขอร้อง
เดี๋ยวนะ โอเค
โอ้โหไป
เดี๋ยวจาไปฟาร์มเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะ อีกนิดนึงก็ได้ละ เดี๋ยวอีกประมาณสักไม่กี่ลูกอ่ะ แบบมึงลองดิ เผื่อออก ไปฟาร์มเพิ่มนะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้เวลาโดดเรียน
อีกไม่กี่โลเดี๋ยวก็ออกแล้ว
ได้เวลาโดดเรียน
ชวบ โอเคไป
ได้เวลาโดดเรียน
ได้อยู่ได้อยู่ CEO บอกน้ำตาแทบไหลเอาไปแลชินหลุดหอกโคม่าเหรอ ท่าน CEO เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
ดีลูกซีสองอย่างเศร้าเลย
ไม่มีการันตีเศร้าเลยใช่ครับ ไม่มีการันตีก็จะเศร้าๆแบบพี่หน่อย
โอเคครับ
โอเค จาเดี๋ยวจาไปฟาร์มเพิ่มแล้วก็อีกนิดเดียวได้แล้วเดี๋ยวได้โฮมาแล้ว
ครับผม คืออย่างเมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ป่ะว่าผมอ่ะไม่มีการันตีหูเต๋าแต่ผมมีเพชรอยู่ประมาณ85โล85นะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มี
ครับ
stack เกลือแป๊บนึงนะคือนะทุกคนถ้าเราไม่มั่นใจนะครับว่าเรามีการันตีไหมอ่ะแนะนำอ่ะถ้าจะเปิดสายอย่างนะคือควรผมมาเปิดหูเต๋าให้ได้ก่อนใช่ไหมครับแล้วค่อยไปเปิดตู้อาวุธอ่ะจริงไม่ควรนะ เอายังไม่กลับมาไม่ดีคือเราควรจะเปิดอาวุธให้ได้ก่อนเพราะอาวุธอ่ะมันอยู่แค่80 stack เว้ยเราควรเปิดอาวุธเราค่อยมาเปิดตัวละครเพราะตู้ตัวละครอ่ะเราเก็บประวัติได้แต่ตู้อาวุธอ่ะเราไม่ได้เก็บประวัติได้ไง ก็เลยแนะนำว่าให้เปิดอันนี้ดีกว่าเปิดอาวุธดีกว่าถ้าคุณมั่นใจคุณทำได้แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าคุณจะเก็บทันไหมแนะนำไปเปิดอาวุธก่อนเพราะอย่างนั้นก็ได้1อาวุธทอง เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกัน หัวหน้าโถงแห่งการเกิดใหม่ลูกรักจ๋าตัวโอ้ย ไม่ได้ขึ้นมานานต้องไปนี้ก่อน โอ้ย สายลมสายลมสายลมเล่นลิ้นเอาสายลมเล่นลิ้นสายลมเล่นลิ้น ส <laughs> ายลมเล่นลิ้น ลมเก๊ เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้อง เรียบร้อยมา เริ่มอ่ะ มาจาน
รีเฟกว่ะ
สักขีพยานจาน สุ่มใต้ต้นสาระ
คาทูม
นี่จานเห็นหอกสีแดงๆไหมนั่นแหละขอแค่นั้นพอหอกแดงๆ
เอา ได้กูส่งพลังไปให้แล้วเว้ยได้แน่นอนเว้ย
เฮ้ยชึบ ชึบ
ยืนยันไป
อ้าวไม่พอ อ้าวเชี่ย เอ้า วัดเอ้าไม่พอ อ๋อขอโทษจานขอเขานะ <laughs> โทษโทษโทษ
จะบอกนะมึงลืมกดรับอะ
ขอแล้วดิ ไม่พอ โอเค เออชวับชวับ ความเหนื่อยล้าครั้งนี้ช่างลำบากและสารเขียนผมแช่จอยังจัด เรียบร้อย มา ไม่ทำไมกระตุกหน่วง
เรียบร้อยคอมพัง
เรียบร้อย มา เฮ้ยชึบ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยชึบ ออกทองเถอะ
แตก แตก
มึงจะบกทำไมนักหนาวะถามจริงเถอะ
<laughs>
บกทำไมกูถามจริง